มีน้องจากทางบ้านถามเข้ามาว่า นาฬิกา Casio G-Shock GBD 200 ปิดการแจ้งเตือนปิดอย่างไร และเปิดระบบสั่นเปิดอย่างไร เอาละเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากดปุ่มซ้ายบนนะครับค้างไว้ราวๆประมาณ 3 วินาทีเพื่อเข้าสู่การตั้งค่า กดนะครับ 1 2 3 มันก็จะเข้าสู่การตั้งค่านะครับ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้เลื่อนไปที่คำว่า Beep ครับ B E E P Beep เป็นการปิดเสียงการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ B E E P แบบนี้นะครับ จากนั้นครับให้กดปุ่มขวาบนตรงนี้ 1 ครั้งครับ และเลือกไปที่ notification ด้วยการกดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ 1 ครั้ง เมื่อมาที่ notification แล้วนะครับ ให้กดปุ่มขวาบนตรงนี้ 1 ครั้ง จากนั้นนะครับมันก็จะมีให้เลือก all on user แล้วก็ all off ให้เลือกไปที่ all off ครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายบน 1 ครั้งเพื่อเลือก ตอนนี้นะครับเสียงการแจ้งเตือนก็จะไม่มีละ คราวนี้เราไปสู่การเปิดระบบสั่นกัน ด้วยการกดปุ่มขวาล่างตัวนี้ 1 ครั้งนะครับ หรือ back นั่นเองนะครับ ไปที่คำว่า vibration ตรงนี้นะครับ ให้กดลงปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ 2 ครั้ง มาที่ vibration จากนั้นให้กดปุ่มขวาบนตรงนี้ 1 ครั้งครับ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ 1 ครั้ง เลือกไปที่ notification กดขวาบนเพื่อตอบตกลงแบบนี้นะครับ จากนั้นครับให้กดปุ่มซ้ายบนนะครับไปที่ all on เลือกไปที่ all on นะครับ ตอนนี้แล้วก็ให้กดปุ่มขวาบนตัวนี้ 1 ครั้ง เท่านี้นะครับการแจ้งเตือนต่างๆ ก็จะกลายเป็นระบบสั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มขวาล่าง 1 ครั้งเพื่อออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับการแจ้งเตือนเข้ามามันก็จะเป็นการสั่นไม่มีเสียงเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยนะครับ